ช่างภาพ ถ่ายรูปสาวสวยก็ถึกถึกดาครับ
โดนไปเรียบร้อยครับโดนเรียบร้อยครับ
ถึกดา จากเพิ่นว่าหยังดอกชิมา
ลบป้าย
ลบไปเออลบไป มาท่องเที่ยวที่ อังกอร์วัดนะครับ นี่ครับ เวลาถ่ายรูป
สอง
อย่าทำหน้าลาวแบบนี้ดิ
เอามาหมดยังมาเร็ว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 
อย่าเสียงดัง อย่าเสียงดังได้ถ่ายรูปไม่รู้เรื่อง
โอ้โหมันจะยุบ
ฮะเออเนาะ
บังหมวกพี่อ่ะพี่
โอ้เออวะ
หนึ่งสอง
สาม
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปดีวะ
โมโตดาเลรอบเมือง ขี่รถ ขี่รถขี่รถเที่ยวรอบเมืองนะครับ ก็จะไปที่เขาเรียกว่า อะไรนะ Pub Street Pub Street เป็นตลาด ตลาดที่ไม่มีวันหลับ
ภาษาเขมรภาษาเขมรนะครับ
ตลาดตลาด
อันนี้เรามาที่ถนนคนเดินนะครับ
ก้นใส่เสื้อตัวเดียวมาเนี่ย
ไม่พี่ผมอาบน้ำแล้วแล้วผมไปกินข้าว
คือยินดีครับเขาแต่ว่า นะก็ยินดีครับ
ไหนครับดูการแต่งตัวครับ
นี่คือไลฟ์ไลฟ์สไตล์เรียกไลฟ์
ไลฟ์สไตล์ครับ
นี่ครับผม
เดี๋ยว เกิดมาไม่เคยใส่รองเท้าแบบนี้สักทีเลย
เคยขโมยโรงแรมมา ในช่วงที่สามนะครับเราก็มาเดินเล่นใน ใน Pub Street นะครับ ตลาดที่ที่เขาไม่ยอมหลับยอมนอนครับเขาเปิดซอดแจ้งนะฮะซอดแจ้ง
เป็นบรรยากาศนะครับ
นี่มันจะมีของขายเยอะแยะจนแหละนี่เยอะแยะจน
ครับตามไปดูครับ ด้านบนน่าจะเป็นผับนะครับ พี่เติมพี่เติมพี่เติมด้านด้านบนน่าจะเป็นผับเนาะ
ไม่ใช่ผับเขาเป็นที่เล่นดนตรีแสดงสดแสดงดนตรีสด